กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fishing เก่งจักริดครับ วันนี้เราออกตกปลาหมายธรรมชาติเช่นเคยครับ มาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำนะครับ วันนี้ที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำตับบุตรนะครับ อ่างเก็บน้ำวังแขมครับ มาลองตกดูครับ น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เรามาติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันดีกว่านะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ บรรยากาศดีมากครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ประมาณสามทุ่มถึงนี่ก็ประมาณสี่ทุ่มครับ นอนค้างที่นี่ครับ ตีเบ็ดทิ้งไว้ครับ แล้วก็นอนยาวเลยครับยันเช้า แต่ตอนเช้าเรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนเช้านี้ แต่บรรยากาศที่นี่ก็สดชื่นครับ บรรยากาศดีครับ เหมาะกับการพักผ่อนครับ กางเต็นท์นะ แม่บรรยากาศดีเหลือเกิน เย็นสบายครับ โอ้โห ถ้าใครมีแฟนเนาะ พาแฟนมาด้วยนะ โอ้โห บอกเลยว่าสุด สุดจริงๆครับ มานอนพักผ่อนตกปลาครับ วันนี้ก็เอาเบ็ดมาทั้งหมดเจ็ดหลังนะครับ เดี๋ยวลงตะกร้อหน้าดินห้าหลังครับ เดี๋ยวอีกสองหลังผมจะใช้เหยื่อสดครับ ว่าจะลองตกปลากายดูครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมากินหรือเปล่าครับวันนี้
อ้อมือกู
จะเอาลูกปลาเกี่ยวครับ ตกปลากายสองหลัง แล้วก็อีกห้าคันนี่คือตกหน้าดินครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศยามเช้าครับ บอกไว้เลยว่าสุดยอด อากาศดีมาก ลมพัดเย็นสบายครับ เช้านี้ นี่ครับนะนะ บรรยากาศยามเช้าครับ ลมพัดเย็นสบายครับ มีลูกน้องมาคนครับ เด็กน้อยครับ มาตกปลาด้วยกันครับ ลูกน้องก็มาทั้งหมด ฟิล์มประมาณกี่หลังฟิล์ม ประมาณทั้งหมดหกคันนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับ ส่วนอันนี้เป็นเบ็ดของผมครับ มาทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ บรรยากาศดีครับ โอ้โห น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับ ดูสิครับ โอ้โห น้ำอย่างเยอะครับ บรรยากาศน่าพักผ่อนครับ บอกไว้เลย เมื่อคืนหนาวมาก ก่อกองไฟครับ โคตรหนาวครับ เรามาลุ้นดูกันดีกว่าครับ วันนี้เราจะได้กันสักกี่แต้มนะครับ มาครับ กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้เรามาตกปลากันเช่นเคยนะครับ โอ้โห อากาศลมพัดเย็นครับ หนาวดีจังครับ อันนี้เราตีเบ็ดทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวตอนเช้าก่อไฟต้มน้ำร้อนกินมาม่าสักหน่อยครับ หิวครับเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเหยื่อที่หลังครับ แต่ตีทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหยื่อไม่น่าจะละลายนะครับ เดี๋ยวรอชมภาพบรรยากาศไปก่อนนะครับ ส่วนผมก็ <laughs> ไปหาอะไรกินก่อนครับหิวครับ
คืนนั้นตักน้ำค้างอยู่สบาย เอาเบะ
ฮะ
เมื่อคืนนั้นตักน้ำค้างไม่สบาย
น้ำค้างก่อไฟกันวะเดี๋ยวระหว่างก่อกองไฟรอเดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อดีกว่าเนาะเมื่อคืนนี้เรายังไม่เปลี่ยนเหยื่อเลย เรามาดูกันครับ
นี่ไม่ขาด
เฮ้ยมาปากกินปากกินด้วย ใช่ไหม นี่นะ
กินยัง กินว่ะ ยกเลยอ่ะ กินยังไงวะพี่
มาแล้ว
ไม่กินยังไงวะ
นี่ครับนะฮะเห็นหรือเปล่าครับ มาแล้วครับ ปลาตัวแรกครับ
ไม่กิน
นี่ เห็นไหมครับปลาตัวแรกครับมาแล้วแต้มแรกของเรา
แล้วพี่ไม่กินไปไหนวะ
มาแล้วครับนะแต้มแรกของเราเป็นปลากระมังนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันต่อครับว่าจะเป็นปลาอะไรเข้ามากินอีก มันก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับก็เอาแต่เช้าเลยครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ ลมแรง ลม ลมลมแรงมากเลยดูไม่รู้เลยปลากินไม่กิน <laughs> ลมมันแรงจัด โอ้ดูสิลมโคตรแรงคลื่นเดี๋ยวก็อยู่ทะเลครับ คลื่นโคตรแรงอ่ะ แล้วปลามันจะกินไหมเนี่ย โอ้ ลมแรงมากอะคลื่น ยากนะถ้าจะได้ตัวปลา แต่เราก็ทนครับ ไหนๆก็ออกมาตกแล้วพักผ่อนครับ ก็สู้ถึงที่สุดแล้วครับ โอ้ลมแรงมากเลยครับ สู้ๆลุยๆครับ ไม่ยอมแพ้แล้ว โอ้นะตอนนี้ก็จะสี่โมงเช้าแล้ว ได้ปลาสองตัวเองปลากระมัง ลมมันแรงครับ แต่เราก็ยังสู้อยู่นะครับ
เอาไปทำทอดมันปลากายทำทำอะไรอะ
จ้า
น้ำยา
เออเดี๋ยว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  เออเป็นผมเป็นผมเป็นผม
อะไร เห็นไหม เอาเอาออกวะกลางออกวะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่เดี๋ยวนี้ใต้กระทะ เลย
หนึ่ง
เฮ้ย ข้างไหนวะ
ออกกล้องเลยต้องออกกล้องแล้ว
ไปดิไปดิเลย เมื่อกี้ไม่รู้ตัวไอ้เหี้ย
อืม โอ้ยอย่าดูตัว เมื่อกี้เก็บเบ็ดปลากายขึ้นมาดูนี่ โอ้โหได้ปลาบู
มันได้แล้วแต่ดวงคนจะได้ ปลาพวกนี้ไม่ใช่ว่าได้ตีแล้วจะได้เลย
<laughs> ตกปลากายที่ปลาบู
ไหวเลยลุง
ฮะ
ลงเหรอ
ลงสิไม่ลงได้ไงอ่ะ
ติดเลยมั้ง
เป็นป่าทางนั้นนะข้างล่างอ่ะ
ปลามันติดวะ
ลงดูดิ ไม่รู้นะมันคล้ายๆไหลไปตามน้ำอ่ะก็ไปเห็นด้วย
เออปลามันติดวะเฮีย
ปลาไง
เออ ก็ปลามันติดวะ มองไม่เห็นปลา เห็นไม่เห็นปลาเลย ไปหาพี่แล้วมั้งเนี่ย
อะไร
ปลามันติดอะไรปลามันติดแต่ตรงไหนวะเนี่ย กินด้วยกินด้วย กินปลามันติดแต่ตรงไหน
โอ้ เกาะกันมามั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมูกระมัง
ไม่รู้ติดแต่ตอนไหน มองไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเกาะกันหมดเลยมองเรื่อง
ปลาติดแล้วไม่รู้ไง
อืม
อ่ะ เจ็บคันนี้
แต่ก็ดูพวกนี้หน้าเนี้ยคนคนเต็มเลย
เริ่มเข้าเริ่มเข้า
ปลาติดตรงไหนวะเฮ้ย
เออ
โอ้โหแย่ง
ฮะ ปลากระมัง
ใหญ่ใหญ่กับมือ
ยังไม่ติดอยู่ตรงไหนวะ
อ้ายติดอะไรวะ
เด็กก็แล้วน่าเก่งดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาครับ เป็นป่าทั้งนั้นเลยรีบปัน
ปัดไม่ออก
คลื่นมันเบาแล้ว โอ้โหจะปลากระมังอะไรวะเนี่ย
อันไหน
เอาขันไหนก็มาเถอะจะตีจะได้ตีลงไป
เมื่อกี้เก็บเบ็ดปลากระมังติดดูตัวเลย ตัวเบลเลอร์เลย เหี้ยปลากระมัง โอ้ยใหญ่อย่างวะ
ไซส์เดียวกันกันที่ได้ปะเนี่ย
เออใช่
ยังเอาคันนู้นมาก่อนเอาคันนู้นขาดดีกว่าปล่อยก่อนเลย เดี๋ยวตู้แช่ท้องขึ้นก่อน
แล้วมาแล้วลมเบามาแล้ว
คันเหลืองได้เหรอ
เฮ้ยแต่มาแต่มันมาเป็นฝูงอะไรเงี้ย
อะไรวะป่า
ลูกเป็นกันวะเนี่ย
ดูกันดีกว่า
เออตัวน้อยเอง
ก็ได้ยัง
เออลูกมัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาให้นี่นะ ลมมันเบาแล้ว
รอรอรอขึ้นรอจริงอยู่ในซอยไป
เอาลงหน่อยสิ
อืม
เออ
มันก็มา เริ่มเบา ลมลมเริ่มเบาแล้วมาอีกแต้มแล้วนวลจันทร์ไซส์สวย ไว้
นี่น้ำเดือดแล้วพี่
ขี้เกียจทรมานมาดิ ใหญ่ ไม่ต้องอ่ะ
มากินข้าวครับนะมาม่าครับ
เอาเลย
มามาม่า
บ่ายโมงยี่สิบสี่
มาเท่าไหร่วะ
บ่ายโมงยี่สิบสี่
เฮ้ยบ่ายโมงครึ่งแล้วนี่ว่า ลมเริ่มมาแล้ววะอะไรวะ
ยัง
ดูวิดีโอหมดแล้วนะ
คันนี้ปลากิน
กลับบ้านดีกว่า
เอ๊ะ
โอ้ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับ สี่โมงแล้วได้เวลาแล้วเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวเอาผลงานมาให้ดูครับ นี่ไฟวิดีโอให้ บ้านนี้ว่า
รอใช่ไหมจะรอใช่ไหมรออีกสักชั่วโมง
ดูผลงานก่อน นี่ผลงาน บวกขาดเฉยเลยว่ะ นี่ครับนะนะผลงานของวันนี้ครับ ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับ
หนูเบ็ดเอ้ยยางตรงนู้น
เก็บยางดิเก็บยางรวมดิ น้ำมันใช้หมดอะ
หนูใช้เออหนูวางไว้ตรงนี้
นี่อย่างกูเอาไปกองไว้ใต้เบาะเยอะว่ะ
โอ้โหที่ตัวไม่ใหญ่อยู่จัง ใจยุ่งไหน นี่ครับผลงานวันนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูไซส์ปลาโอ้ตัวโคตรใหญ่อะปลาบูนี่ปลากระมังนี่ตัวเบ้อเลย มีลูกนวลจันทร์ด้วยมีปลาขยงเต็มเลย เพียบ พอครับพอกินครับ ปลาบูตัวเดียวคุ้มแล้วครับสุดยอด รอบหน้ามากันใหม่ครับ ครับนะนะเดี๋ยวขอจบทริปเพียงแค่นี้นะครับกลับบ้านแล้วครับสี่โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
เอาด้านบนนี้ได้ไหม
วันนี้ก็ถือว่าพอมีผลงานครับ มีกับข้าวครับผม บ๊ายบายครับรอบหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ นี่ครับนะนะผลงานของเราในวันนี้ นี่ครับดูไซส์ครับ ใหญ่นะครับตัวเป็นโล ดูแต่ละตัวนี่ครับโอ้โหโคตรปลา โคตรปลากระมัง นี่ปลาบูครับโอ้โหนึ่งซีอิ๊วนะ สุดยอด ดูครับ ได้หลายแต้มครับมีลูกนวลจันทร์ด้วย นี่นวลจันทร์รุ่นๆครับ นี่คือผลงานทั้งหมดของเราวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ที่รับชมและติดตามกันมาโดยตลอดครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ นี่ครับนะนะ เราจะได้ปลามาเลยลองทำเมนูนี้ดู ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วอื้อหือ สุดยอดน่าทานมากนะครับ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ เนื้อหวานมาก ถ้าเกิดนานาได้มาลองไปหัดทำดูนะครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับเมนูนี้ ลองได้เลยครับเมนูนี้สุดจริง บ๊ายบายครับนะนะฝากติดตาม ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ